ถ้าไม่ได้เดี๋ยวครูบอกให้ หน้า17ปอดขับถ่ายสารออกมา ปอดขับถ่ายสารใดออกมา แต่อันนี้ก็ยาก CO2 บวก H2 น้ำคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ เดี๋ยวหนูดูไว้ค่ะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ขับออกมาทางลมหายใจออกเกิดจากกระบวนการใดในร่างกาย กระบวนการหายใจ เมื่อกี้ขับถ่ายนะ แต่ว่ามันน่าจะมีเรื่องปอดมาเอี่ยวด้วยค่ะลูก ถัดมาการขับถ่ายของเสียทางผิวหนังเป็นการขับสารที่เรียกว่าเหงื่อ ประกอบด้วยสารชนิดใด หนูว่าเหงื่อ มีอะไรบ้างอะคะลูก โมจิลองหาคำตอบให้ครูหน่อยค่ะ
อืม
เหงื่อเราอะหนูว่ามีอะไรมั่งอะ น้ำแน่ๆเลย น้ำ 99% แล้วก็มีเกลือแร่ 1% ค่ะ เกลือแร่ 1% เดี๋ยวครูส่งไปให้ตอนเลิกนะคะ ชั้นของผิวหนังพบต่อมเหงื่อชั้นใด มีหนังแท้กับหนังกำพร้า ชั้นของผิวหนังที่พบต่อมเหงื่อคือชั้นใด หนูว่าแท้หรือหนังกำพร้าคะลูก ที่มีเหงื่อ เอาสีนี้ดีกว่า
คำพาค่ะ
<laughs> หนังแท้ชั้นหนังแท้ หนูจำไว้ เพราะเหตุใดที่เราออกกำลังกายใหม่ๆเราถึงรู้สึกเย็น ทำไมเราถึงเย็นนะ
มันมี ประกอบนะ
ขับเหงื่อช่วยระบายความร้อนค่ะ ขับเหงื่อ ระบายความร้อน พอหนูไปเล่นอะไรฟิตเนสเล่นอะไรเงี้ยหรือว่าหนูไปวิ่งเงี้ย เหงื่อมันจะออกแล้วมันจะระบายความร้อนค่ะ หลังจากนั้นหนูจะเย็น ต่อมเหงื่อทำหน้าที่อะไร ตามความรู้สึกโมจิ หนูคิดว่าเหงื่อทำต่อมเหงื่อทำหน้าที่อะไรคะลูก ขับของเสีย ในรูปเหงื่อ ในรูปเหงื่อนะคะลูก ช่วยระบายความร้อน ถัดมาข้อ เดี๋ยวหนูมาอันนี้กัน สารใดที่ประกอบในเหงื่อเกิดจากกระบวนการใดในร่างกาย กระบวนสังเคราะห์ ละลายสลายสารและสังเคราะห์สาร สลายสารสังเคราะห์สารนะคะ ยากหมดแฮะ อีแต่ว่า8 9 10เดี๋ยวครูให้โมจิหาคำตอบให้ครูหน่อยค่ะลูกครูให้เวลา3 นาที เพราะเหตุใดเหงื่อจึงมีรสเค็มและเปรี้ยวถ้าเราออกกำลังกายใหม่ๆมันมีออกมาทางเหงื่อทำไงให้ร่างกายเกิดความสมดุลเราดูแลรักษาปอดและผิวหนังยังไงค่ะ ตอนนี้ครูให้2 นาทีใช่ไหมเดี๋ยวครูถามตอน 16:57ถ้าหนูคิดออกก่อนบอกได้เลยค่ะ
หนูได้ข้อเก้า
โอเคหนูจะตอบว่าอะไรคะลูกข้อ9
ก็ให้ดื่มน้ำแล้วก็เกลือแร่ค่ะ
ดื่มเยี่ยมเลยค่ะน้ำบวกเกลือแร่ ข้อ8งั้นเหลือ2ข้อหนูลองหาดูนะคะ อ่าฮะ
ข้อแปด น่าจะได้แล้วค่ะแต่หนูแบบไม่ค่อยมั่นใจ
อือฮึข้อ8เพราะเหตุใดเหงื่อจึงมีรสเค็มและเปรี้ยว
เหมือนมันมีส่วนประกอบของแบบพวกโซเดียมกับกรดนี่ค่ะ
โอเค เหงื่อมีโซเดียมมีกรดแลคติกมีรสเปรี้ยวงั้นเดี๋ยวครูเขียนย่อๆเนาะเกิดจากข้อเนี้ย หนูบอกว่าเกลือโซมีเกลือโซเดียมเอาโซเดียมแล้วกันเอาย่อไปเลยนะ มีโซเดียมและมีกรดแลคติก มันจึงเค็ม แค่มีโซเดียมกรดแลคติกปึ๊บทำยังไงดื่มน้ำ บวกเกลือ โซเดียมอ่ะ โอ้ข้อ10หน้าหนูได้แน่เลยหนูตอบว่าอะไรดีคะลูก
ก็ เหมือนถ้าเกิดเป็นดูแลผิวหนังก็ ดื่มน้ำให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะดื่มน้ำพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้ครบ5หมู่งดสูบบุหรี่ดูแลรักษาความสะอาดหลีกเลี่ยงอากาศพิษไปประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวครูส่งไปให้นะคะ อันนี้ ขอ อุ้ย ช้าช้า sorry sorry ได้เลย ไม่เกิน1 นาที แต่ว่าเครื่องครูกว่าจะ <laughs> ส่งได้ชีวิตมากมาย โอเคโมจิสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยว ถ้าเปลี่ยนระบบแล้วก็จะมาเรียนเรื่องใหม่กันโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะลูก ค่ะสวัสดีค่ะ อุ๊ยตายละ น้องคือแม่ชื่อแม่บี